ครับผู้บ่าวไทบ้านหนองแอ่ซิตี้ มื้อนี้ มาเกี่ยวข้าวครับ เบิ่งครับนี่ นาลอก ขุดหน้าดินออกครับ มันต้องได้เกี่ยวมือ รถเกี่ยวเพิ่นลงบ่ลงให้ครับ ต้องมา เกี่ยวเอาเองครับ เขาก็ล่มไปคนละทางคนละทาง โอ้ จั่งซี้ล่ะชีวิตชาวนาพี่น้องเอ้ย ลำบากลำบน หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน นี่ล่ะเขาเอิ้นนะ มาเด้อผู้ใดว่างมาเกี่ยวข้าวซอยกัน อันนี้ก็ผมก็เลิกงานมาแล้วนี่ ใครมีรถเกี่ยวมาลงเกี่ยวให้นะเด้อ วิถีอีสานที่เก่าดั้งเดิมนะครับ พ่อแม่พาเฮ็ด บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน เบิ่งเอาเด้อ ลำบากลำบนบ่เฮ็ดนะเฮ็ดนะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวล้มบัดนี้ มึงดู นี่ ได้เอาหลายๆนาทีเลย ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะ มันได้จักนาทีบุนี่ มันมีขึ้นอยู่เด้
47
ฮะ
47
จัก 10 กว่านาทีก็ได้ดอก อ่ะ ตะกี้ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเฮ็ดปี่ นี่ ลำข้าวเฮ็ดปี่ บ่มีแนวเล่นคือซุมื้อนี้ดอก บ่มีโทรศัพท์เบิ่งคือซุมื้อนี้ดอกครับ ปี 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 บ่ดัง บ่ให้ อิหยังหรอ เล่นแล เล่นแล ว่าซั่น มิดจีรี หูตัน บ่แล้วดอกมื้อนี้ เกี่ยวข้าว <laughs> หาเฮ็ดแต่ปี่นี่ เอาไหม ลำน้อยนะครับ มันลำน้อย เคยเห็นปะเคยเล่นปะ
บ้านอยู่ในเมืองบ่ได้เล่นดอก ได้จับแต่ขนม จับแต่หม้อ จับแต่ไฟ
นอนเอาผ้ามากั้งตากแดดเบิดมื้อเบิดค่ำเป่าปี่อยู่นี่ล่ะพี่น้อง บ่ดังวะ โอ้
บ่แล้วดอกเกี่ยวข้าวซะ
ข้าวก็บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วย มันแล้งมันแห้ง นี่ครับเกี่ยวส่ำนี้ เกี่ยวแต่คอห่วงมัน หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน สำบายเป็นผู้ เกิดมา พ่อแม่มีเงินเนาะ บ่ต้องลำบากลำบน อันนี้เขาก็จิตัดไว้จังซี่ไม่ทำมัด เสร็จไปแล้วหนึ่งมัด แต่ว่าบ่แล้วดอก ยังไงก็ต้องเฮ็ดปีมันดังกันมา เป็นยังไง ผิดสูตรผิดคู่ ปีปีบ่ดังบ่ให้เคี้ยวหมากปีบ่ปากบ่ให้สูบยาลันลาลันลา หักอีกแล้ว <laughs> ได้ยินป่ะพี่น้อง เป่าอยู่เบิดมือ <laughs> เล่นอยู่เบิดมือเลยจังจ้ะ ปีอิหยังเหรอเตี้ย อันนี้ดูดทางนี้ดูดเนาะเป่าบ่ดัง คันดูดดัง เออ เอาไว้สลินคลิปเดียว <laughs> ใช่ไร กินได้แล้วนะ
นั่นดีค่ะ ใต้มือนั่นน่ะ อืม
นี่แหละครับหน้าบักหลวงบักหลายมึงทางปุ่นก็ตายหาไปแล้วเขา จะได้ตัดให้ควายดอกทางนั้น
<laughs> ได้หลายคัก หญ้าน่ะได้หลายคัก
เขาก็ล้มเอา เกี่ยวไปว่าเป็นดอกลมคักปัน
เอาจักนาที
12ครับ ท้ายเป็นเรื่อยๆเลย นี่ครับ พอได้มัดหนึ่งพอแล้วมันก็วางมัดไม่ วางไว้ตากแดดไว้จังค่อยเอาไปตี เกี่ยวไปว่าเป็นหนาดอก ลมคักโพด คอยเกี่ยวไป สิ้นเดือนสิเลี้ยวอยู่ดอกตี
สิ้นเดือนใด
สิ้นเดือนนี่สิ้นปีบุพี่น้องเอ้ย เกี่ยวเขาลมพ่อปันนี่ คิดเห็นแต่สมัยผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เกี่ยวแล้วเป็นทงอีพ่ออีแม่เอ้ย เกี่ยวอยู่3 เดือน4 เดือน <laughs> ซั่วสิได้กินข้าวกินน้ำ ผู้ใดนาหลายก็ งอกๆอยู่กลางทงผู้เดียวพุ่นน่ะ บ่มีโอกาสได้ ไปเกี่ยวใส่เขาดอก เขาก็ล่มสวนกันอยู่จักสิเกี่ยวหม้องใด เอ้า ขูดคอห่วงก็สร้างบ่ปาน <laughs> เกี่ยวข้าวแล้ว นี่ตัดหญ้าควาย เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ให้เบิ่งมันลำบากปานใดชีวิตชาวไร่ชาวนา สวัสดีครับ